ทุกคนนั้นจะเป็นภายในฮงแมคมภายในด้านหน้าของแมป์พวกเขาตอนนี้เขาขับเจียงไปที่อย่างเกาะเซเว่นพวกน,นี้จากลาพวกนี้ของกินเานาะเลยต้องย่างไปเซเว่นป้าฝนตกยังไงเลยกนะรำเปิร์นเนี่ยเน่นน้ำเลยขับเจีงาายงไปเซเว่นด้านหลังพูน ตามแผนที่จริงพวกเขา,าจะไปจารันอารลอวแต่ว่าโบได้ไปซ้ำคนเร่งจับว่าคนโผล่ากัะเต้นกับเบมือ่อยเลยคิดว่าเอาไว้มื่อใหม่ดีกว่าทุกคนเขาเห็นห่างาวิเลียนละอคุณทางหน้ามันเบามากๆงามเลยาวิเลียน ตัวเลำเปิงานขนาดเลยซื้อด้ทั้งหน้าเลยเอาไว้เปิดงานข้ามไปไปไหนนี่ข้ามโบราณให้บอกมวยบอลข้ามเลยรูปค้าอย่างข้ามแบบ,บ,นบยยนันเลยทุกคนโอ้อยนะข้า,าอย่างว่าง,งางเว้ยเพื่อเทกี่ชั่วโมง มบุกข้ามขา้ดูทั้องคนอีกแตข้ามแล้วล่ะเดี๋ยวข้ามกันกันกันจะดีกว่า้ใครเนี่ยข้ามได้เขาหนักไปเบิ่งอันนี้ก็อันนี้เสียเวรเขาหนักไปเบิ้งข้ามดีวกว่าไม่ไม่อยากขึ้นเปิดเท่าสีสมม้มลง เป็นซูเปอร์ามาร์เก็ตอ๋อ e r วิ c การ์เดนบุกอีกเป็นตาอ๋อมาทางนี้ก็ได้ตัวทรรมาเอางแขมเขาอันนี้เป็นหน้าโองแฮมเลยนี่ทุกคนเออฮาบุฟฟงเรัาไปสองทางนั้นไปออกข้างหลังที่่างนี้ก็เข้าได้เลยอุ้ยภากเรือตรงไหนอยู่ใกล้กับ้าคไหนตัวมาเก็บ ท่านี่งามต้องซีซูโม่อีกด้วยขโมงเนี่ยมันตั s <S s. <S <source> น้งเต็มเลยน่าจะชื่อตัวเซเว่นปะวชเดี๋ยวเขาเข้าไปเลยนี่ได้ตอนที่เขามาเบ่งโรงแรมของเขวันนีงโบกจิตเปินตังท์้างหน้าเลยเพราะเขายู่งสร้างสองหก ขัดขนานเลยหารมาเรียบมากเอยทุกคนกคนี่กำลังขัดขัดทางนั้นเลยสพวกมาเก็บตัวนี้ขายเครื่องช้อปปิ้งโซโมอีกด้วยนี่ครบเลย แฮงแฮงหฮงสุดประพันวันพระเยซูไม่ขเลยขนมนี่คุกกี้ห้หาห้าสองห้า

นะนี่เปิดอีกตปนี่เป็ขนมตรสแซ่บเลยอาหาร 49, 45, เสิร์ฟมาชิ้นสุดท้ายโอ้ยนี่นะแซ่บโอ้ยพวกอาหารเสริมต่างๆมาทุกคนมีน้ำมันอะไรบ้าง นี่ขนมมันเนยอะเพียะพวกขนมนอุ้ยมันฝรั่งเวลาเลยสามหสิห้าสิบห้าพว้าวป้านยีนเป็นตัวแซทไรเลยห้าหสอัน้สพันกีเจ็ดเห้่สิบห้าเจ็ห้าสอง กพักแล้ก็ไม่เต็มเลยแห่อ้องเวยจอกขมนมอะไรดีไปไม่กินที่อนี้ย่ี่ห้ามดาวสาคอนเกลนี่ส0บาทนั่งมา,าแ่หอมมีน้ำแตวโนแล,กละกาแนหน่อยที่